วันนี้น่าจะพามารับชมกับเก๋ง crossover Hybrid นะคะ Toyota C-HR ค่ะ 1.8 Hybrid รถปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้เสนอค่าตัว 528,000 เครดิตดีส่ง 8,800 เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีเอาไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89% ตัวรถดีไซน์น่ารักมากค่ะคุณขา มาดูรถตัวจริงได้นะคะชลบุรีศรีราชาค่ะพี่ อันนี้ขนาดสตาร์ทอยู่นะ เสียงเครื่องคือเงียบมาก ด้วยความที่นางเป็นรถไฮบริดเนาะคุณพี่เนาะนี่จ้ะเปิดให้รับชมห้องเครื่องแบบ clean clean นะคะ ยังไม่ผ่านการสปาค่ะคุณขา นี่ขนาดสตาร์ทอยู่นะคุณพี่เสียงคือเงียบมากสติกเกอร์มอกค่ะ แนวสปอร์ตสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมโรงงานเลยนะคะ นี่จ้ะปั๊มโตโยต้าอยู่ครบชัดเจน แต้มจุดต่างๆ เดิมโรงงานค่ะคุณ นี่เลย หรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมคุณพี่สามารถทักพี่ดิลกรถมือสองมาได้เลยนะ เดี๋ยวเนยส่งรูปถ่ายตัวรถเพิ่มเติมให้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้จ้ะพี่จ๋าดีไซน์ตัวรถน้องน่ารักจริงหลงรักนางค่ะคุณพี่ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนาะมีให้ค่ะ ล้อแม็กค่ะขอบ 17 นะจ๊ะ เดิมๆแบบนี้อยากหล่อเพิ่มเติมแต่งให้ได้ค่ะ เครื่องยนต์ไฮบริดบ่งบอกตรงนี้ค่ะ มือเปิดเป็นระบบ keyless ค่ะ คุณพี่เข้าตัวรถได้ง่ายมาก ขอพารับชมรอบคันก่อนนะคะคุณพี่ขามาพร้อมกับตัวรถสีขาวนวลเนาะมือเปิดห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็สุดเก๋นะจ๊ะ สำหรับด้านหลังค่ะ ไฟเบรกเขาก็โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ มีกล้องถอยให้จากคุณพี่จ๋าสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศครีบฉลามนะคะ สวยเลิศเชิดค่ะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้คุณพี่ด้วยเนาะ ตัวรถนางน่ารักจริง น่ารักทั้งด้านหน้าคือน่ารักรอบคันเลยคุณพี่ขา พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้าง ให้ดูพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ นิดนึงจ้ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณขา เปิดตรงนี้ก็คือเจอเลย ชึบ นี่เลยค่ะ ทางโชว์รูมค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน service ให้ 1 ปีเต็มเนาะ เผื่อแบบว่าเดินทางไกล ลืมกุญแจน้ำมันหมด หรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ขึ้นกับตัวรถนะคะ คุณพี่สามารถโทรเรียกได้ทั่วไทยเลยนะ 24 ชั่วโมงได้เลยจ้ะ มาค่ะ ต่อออปชั่นภายในกันสำหรับภายในกระจกออโต้ 4 บาน ปรับพับไฟฟ้าเนาะ แผงข้างประตูมีลูกเล่นให้เท่ๆแบบนี้คาดด้วยสีน้ำตาล รับกันกับมือเปิด โอ้โห ลงตัวเวอร์ๆค่ะเบาะนั่งเป็นเบาะหนังแท้ คุณพี่ขาลองนั่งให้ดูก่อนรุ่นเนี้ยเขาดีไซน์ให้มีแบบนวดหลังให้คุณพี่ด้วยนะ เพื่อแบบว่าเราเดินทางไกลใช่ป่ะแล้วเมื่อยลงเมื่อยหลังเนาะได้เลย นี่ค่ะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทกดทีเดียวสตาร์ทเลยจ้ะ ชึบ นี่เลยค่ะคุณอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะ เบาะนวดหลังอันนี้คือสบายมากพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะคุณพี่ขา มีล็อกความเร็ว cruise control เนาะควบคุมเครื่องเล่นได้ เพิ่มเสียงลดเสียงลากสายวางสายได้เลยจ้า หน้าจอ touch screen สัมผัสค่ะ ใหญ่ๆ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้เนาะคุณพี่ขา แล้วก็จะเป็นแอร์ระบบออโต้ค่ะ ชึบแบบนี้ เกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ขา หัวเกียร์ก็แบบว่ามีมนๆแบบนี้เนาะ สวยมากค่ะคุณ เบรกมือไฟฟ้า คอนโซลกลางมีช่องวางแก้วน้ำค่ะ พักพิงแขนก็คือบุหนังมาให้แล้วเนาะ พอเปิดมาตรงนี้ค่ะ มี power outlet นะคะ1ตำแหน่งซ่อนอยู่ตรงนี้จากคุณจ๋า พื้นที่เก็บสัมภาระได้อีก สวยจริง หลงรักนาง ภายในคุมโทนด้วยสีดำ ระบบไฟใช้ได้ปกติค่ะคุณ นี่เลยจ้ะ กระจกฝั่งคนขับมี กระจกฝั่งคนนั่งก็มีให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชายเนาะเซ็ตผมค่ะ คุณผู้หญิงแบบว่าแต่งหน้าบนรถได้วิเลิศอะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคุณ เบาะคือตึงๆนะจ๊ะ สวยตึงก่อนส่งมอบก็คือสปาให้อีกทีนึง เช็คความพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนาะเบาะตึงจริงค่ะคุณไม่มีตำหนิสักนิดเลย โอ้โหเลิศอ่ะเลิศเลิศเลิศพับเบาะได้นะจ๊ะคุณพี่จ๋า สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากแบบว่าได้รถเก๋งไฮบริดสักคันเนาะที่เป็นดีไซน์ crossover ไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะเนยขอนำเจ้าคันนี้เลยแล้วกัน Toyota C-HR ค่ะพี่ขา 1.8 Hybrid รถปี 2018 สำหรับคันนี้ได้ตัวรถสีขาวด้วยนะ เสนอค่าตัว 528,000 เครดิตดีส่ง 8,800 เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีค่ะ เอาไปเลยจ้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89% ตามหารุ่นนี้อยู่อยากใช้คันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเนยได้เลยจ้า